กราบสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับสวัสดีพี่ๆ FC ช่องยุทธบารมีพระเครื่อง168ทุกท่านนะครับวันนี้ผมยุทธบารมีนะครับมีวัตถุมงคล นะครับหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทมาแบ่งปันพี่ๆอีกเช่นเคยครับพี่ๆนะวันนี้มาเช้าหน่อยนะครับนะมีเวลาก็ มาแบ่งปันนะครับวัตถุมงคลนะครับได้วัตถุมงคลรายการใหม่ๆมาหลายรายการนะครับมีทั้งของเก่าของใหม่นะครับ พี่ๆนะ ก็เดี๋ยวมาชมกันครับพี่ๆนะ นี่ครับ เพิ่งได้มาครับเป็นเหรียญ นะครับรุ่นรวยหยัดฟ้าครับพี่ๆนะ เป็นรอยมือรอยเท้าหลวงปู่นะครับนะครับเนื้อนวะนะครับมีพี่ปิดหลังไมค์ไปหลายรายการแล้วครับพี่นะ เดี๋ยวมาชมกันว่าเหลืออะไรบ้างเดี๋ยวจะแกะให้ชมสักหนึ่งองค์นะครับเดี๋ยวผมจะแกะให้ชมสักหนึ่งองค์นะครับนะเหรียญรอยมือรอยเท้านะครับ เป็นเหรียญรอยมือรอยเท้าที่ออกรุ่นแรกนะครับที่ออกที่วัดพระธาตุหมื่นหินนะครับพี่ๆนะ มาแบ่งปันพี่ๆอีกเช่นเคยครับพี่ๆนะเช้าๆนี้ครับพี่ๆ ก็ นะครับเดี๋ยวเริ่มเลยนะครับพี่ช่องทางการติดต่อ นี่ครับ 0871361722 นะครับพี่ๆนะนี่ครับ ID Line ก็ตามนี้เลยนะครับนะแอดไลน์หรือโทรศัพท์มาก็ได้นะครับพี่ๆผมขออนุญาตเริ่มรายการแรกครับแบ่งปันพี่ๆนะมีพระที่ทั้งพี่ๆเขาปิดหลังไมค์ไปแล้วนะครับขอบคุณที่เมตตาปิดกันนะครับพี่ๆนะ อ่ะ รายการแรกครับพี่ๆนี่พร้อมเลี่ยมนะครับ นะ จะสะท้อนแสงหน่อยนะครับนะพอเลี่ยมมาแล้วนะครับเป็นเหรียญนะครับอายุวัฒนมงคลนะครับ77 ปีหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทหรือเหรียญองคตนะครับที่ปี 2564 พร้อมกล่องเดิมอันนี้เลี่ยมทองไมคอนมานะครับต้องบอกว่าเป็นทองไมคอนนะ นี่ครับเดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่ครับเหรียญองคตครับพี่มันสะท้อนแสงหน่อยนะครับต้องขออภัยนิดนึงนะครับนะแต่เหรียญสวยครับ นะองคตอีสานครับนะเขาเรียกว่าองคตอีสานนะครับ นี่พร้อมไมคอนนะครับเลขสวยครับ11118ครับพี่ๆนะ เลขสวยครับองคตอีสานนะครับ นี่ครับพี่ นี่ครับพระสวยนะครับ11118ครับเกือบตองเลยนะครับ นี่ครับองคตอีสานนะครับ นี่ครับพร้อมไมคอนอย่างดีนะครับต่อโค้ดชัดเจนครับลายยันผ้า นะครับชัดเจนนะครับพระแท้ดูกันง่ายๆนะพี่ นะพระแท้ดูกันง่ายนะครับห้องผมไม่มี นะครับไม่มี พระเก๊นะครับพี่ๆนะนี่ครับ เต็มๆนะครับลายนิ้วมือนะครับ จมูก 100% นะครับนี่ผมบอกเลย ตาคมๆอย่างนี้ครับพระแท้ดูง่ายๆองคตอีสานครับพร้อมเลี่ยมนะครับหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทครับเนี่ย วันนี้แบ่งปันพี่ๆนะเลี่ยมไมคอนผมเอา 1,700 พอครับนะครับ 1,700 พร้อมเลี่ยมครับนะหายากนะครับ อ่ะรายการต่อไปครับ อันนี้เป็นนะครับเป็นรูปหล่อนะครับหลวงพ่อโสธรครับวัดจัดสร้างครับนะวัดโพธิ์ศรีสะอาดนะครับนะ นี่ครับเดี๋ยวให้ชมครับได้มาองค์เดียวครับ รูปหล่อหลวงพ่อโสธรนะครับนี่ วัดโพธิ์ศรีสะอาดนะครับจัดสร้างนะครับนี่ นะครับ นี่ครับ นะครับด้านหลังต่อโค้ดชัดเจน นะมีรันเลขนะครับรันเลขชัดเจนสวนสงแกเปะนะครับ นี่ด้านหลังเขียนว่าสวนสงนะครับ ต่อโค้ดรันเลขนะครับ536ครับ ปั๊มสวนสงครับหลวงปู่มหาศิลา สิริจันโทครับนะองค์นี้สวยๆเลยเขา500 บาทครับพี่ๆนะ500 บาทนะครับตอนนี้ราคาเก็บได้ครับพี่ๆนะ ราคาเก็บได้มีองค์เดียวครับเนื้อฉนวนลมดำครับ500 บาท นะครับรูปหล่อนะครับ องค์นี้ครับรายการต่อไปครับ องค์นี้มีพี่เมตตาใจดีปิดไปแล้วครับพระปิดตาเหนือดวงหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับนี่เพิ่งออกเลยครับพี่ๆสดๆร้อนๆนะครับ นี่ พระเพิ่งออกนะครับ ด้านหลังเป็นยันคนสามบ้านกินน้ำบ่อเดียวนะครับนี่ นะครับยันเหนือดวงนะครับยันเหนือดวงนี่ครับ ต่อโค้ดชัดเจนครับ1516ครับเลขหามด้วยนะครับอันนี้มีพี่ ผู้ใหญ่ใจดีเมตตาไปแล้วนะครับต้องกราบขอบพระคุณนะครับนะ เอามารีวิวให้ท่านชมนะครับนะปิดตาเหนือดวงครับใครอยากให้ผมหาจัดหาวัตถุมงคลก็บอกได้นะครับพี่ๆนะวัตถุมงคลของหลวงปู่นะครับนะ รายการต่อไปครับ เป็นสุดยอดหายากครับเป็นนั่งพานนะครับ นะรวยล้านล้านนะครับหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับ นี่ครับ เหรียญนั่งพานรวยล้านล้านหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับนะลงยาจีวรนะครับจัดสร้างน้อย999องค์นะครับอันนี้ ต่อโค้ดลานเลข303ชัดเจนนะครับนะ นี่นะครับเป็นนั่งพานรุ่นแรกครับทรงนะครับต่อโค้ดตรงนี้นะครับนะหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับลงยาน้ำเงินลงยาจีวรลงยาแดงครับเหนือฝาบาทนะครับ มีแบ่งปันนะองค์นี้เปิดที่ 2,500 ครับพี่ๆนะ 2,500 บาทครับนี่ครับ นะ หายากครับรุ่นนี้ครับนั่งพานนะครับมีพญาไก่คู่นะครับพี่ท่านใดสนใจติดต่อมาแล้วกันนะครับนะ รายการต่อไปครับพี่ๆพระเยอะนะครับ รายการต่อไปครับนะหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับองค์นี้เป็นเนื้อฉนวนโบราณครับเป็นพรมข้าวหลามตัดนะครับพรมสีหน้านะครับ หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับออกที่นะครับวัดโพธิ์ศรีสะอาดนะครับนะ นี่ครับ นี่สวยอย่างนี้เลยครับพี่ๆนะ ต่อโค้ดละเลขชัดเจนครับ4107ครับนะเป็นพระพรหมเหนือดวงหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับ นะองค์นี้เอาไป500ครับพี่ๆนะผมเปิดแบ่งปันที่500บาทนะครับพี่ๆท่านใดสนใจติดต่อมานะครับพระทุกรายการประกันแท้ทุกรายการนะครับพี่ๆประกันแท้ทุกรายการนะครับ นะ รายการต่อไปครับพี่ๆเป็นพระพุทธนะครับเจริญทรัพย์นะครับหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับ นะรุ่นนี้หลวงปู่เมตตาอธิษฐานจิตปลุกเสกเดี่ยวนะครับแล้วก็ออกแบบเองด้วยนะครับ หลวงปู่บอกว่าถ้าใครไม่มีเหรียญยืนนะครับให้ห้อย พระพุทธเจริญทรัพย์องค์นี้ติดจีวรนะครับพี่ๆติดจีวรฝังพลอยเสกครับนี่ชัดเจนนะพระแท้ดูง่ายๆนะครับนี่ นะครับรันเลขชัดเจนนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูเลขนะครับ นี่ครับเลข8050นะครับพี่ๆนะส่องก็ได้ครับแต่เดี๋ยวจะคาดเคลื่อนนะเผื่อพี่ๆชอบเลขนะต่อโค้ดตรงนี้ครับ8050ครับ เลขนี้เลยครับ ฝังพลอยเสกนะครับแล้วก็ติดจีวรหลวงปู่นะ <coughs> นะครับ นี่ครับนะเจริญทรัพย์นะครับเจริญด้วยโภคทรัพย์เจริญด้วยอายุวรรณะเจริญด้วยสุขภาละและก็เจริญด้วยทรัพย์นะครับหลวงปู่เมตตาอธิษฐานจิตปลุกเสกเดียว เอาไป500ครับพี่ๆนะผมแบ่งปันที่500บาทนะครับ รายการต่อไปครับพี่นะ รุ่นนี้หายากนิดนึงนะครับนะ เพราะว่าส่วนมากจะเห็นนะครับที่เขาเอามาลงขายกันก็มีแต่เป็นเหรียญนะครับ รุ่นนี้ครับพี่ๆรุ่นนี้เป็นหล่อนะครับนี่ไม่ใช่เหรียญนะครับเป็นหล่อนะครับ นี่พี่ดูนะครับเป็นหล่อนะครับอันนี้ไม่ใช่เหรียญนะเป็นหล่อประกบนะครับนี่พี่เห็นไหมเป็นหล่อนะครับ ลานเลขนะครับ803นะครับหลังพญาไก่เป็นยุคต้นๆของหลวงปู่นะ บอกที่นะครับ นับตั้งแต่หลวงปู่เป็นพระครูนะครับนี่ถูพัดยศนะเหรียญเสมาเลื่อนยศนะครับหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทวัดโพศรีสะอาดยุคต้นนะครับเป็นเหรียญหล่อ นะครับและเลข803ครับพี่ๆนะด้านหลังเป็นพญาไก่นะครับแล้วก็มียันเหนือดวงขนาบข้างนะครับต่อโค้ดละเลขชัดเจนเล่นหาง่ายครับเหรียญหล่อนะครับ เคยเจอกันแต่นะครับเป็นเหรียญที่ เป็นเหรียญปั๊มนะครับเหรียญหล่อค่อนข้างจะหายากนะครับแล้วก็มีราคาแพงกว่าเหรียญนะครับเหรียญหล่อองค์นี้ผมเปิดที่ 2,000 ครับ นะครับอันนี้น่าจะเป็นเนื้อนะครับนวะนะครับ นี่ครับผิวนวะเลยนะครับพี่นะเอา 2,000 ครับพี่ๆราคาแบ่งปันนะครับ 2,000 บาทพี่ๆท่านใดสนใจติดต่อมาแล้วกันนะครับ แบ่งปันพาราพิเศษพิเศษนะครับนะ รายการต่อไปครับ ราคาเบาๆกันบ้างพี่ๆเป็นเจ้าสัวรุ่นแรกนะครับหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทครับออกวัดโพธิ์ศรีสะอาดนะครับนี่เนื้อใบลานครับ องค์นี้นะครับด้านหลังนะครับนี่เป็นยัน5นะครับ อันองค์นี้เปิดแบ่งปันที่300พอพี่ๆนะแบ่งปันนะครับเจ้าสัวพี่ๆท่านใดอยากเก็บ นะฮะโภคทรัพย์นะครับค้าขายนะครับนะ ได้นะครับนะเอา300พอครับพี่ๆได้มาองค์เดียวนะครับ รายการต่อไปครับนะพระเยอะอันนี้เหลือ1บานนะพี่ๆมีพี่เขาปิดไปบานหนึ่งแล้วนะครับนะเป็น ภาพถ่ายครับพี่ๆภาพถ่ายรุ่นแรกหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับนะ ด้านหลัง นี่ครับมี ผ้ารับประเคนของหลวงปู่นะครับปั๊มตาวัดพระธาตุหมื่นหินนะครับองค์นี้เหลือเลข8455ครับพี่ๆนะ คลิปที่แล้วเปิดไป900นะพี่ๆมี2องค์เหลือองค์เดียวนะครับองค์นี้จะสร้างทั้งหมด 15,000 บาทนะครับเป็นนะครับ เป็นรูปถ่ายรุ่นแรกของหลวงปู่นะครับครึ่งองค์นะครับนะ อันนี้วันนี้ผมเอาราคาพิเศษครับเอา700พอพี่ๆท่านใดสนใจ ติดต่อมานะครับประกันแท้นะครับประกันแท้ทุกรายการ นะครับ700 บาทนะครับ รายการต่อไปครับพี่ๆ เป็นเหรียญครับจงเจริญพิมพ์หนึ่งครับเนื้อนวะโลหะครับวันนี้ฟังราคาพิเศษดีๆนะครับจงเจริญนะครับพิมพ์หนึ่งนะครับนี่ เหรียญหันข้างจงเจริญครับพี่ๆต่อโค้ดนวตรงนี้นะครับนวะโลหะนะครับจงเจริญพิมพ์หนึ่งครับด้านหน้าเป็น หลวงปู่ครึ่งองค์หันข้างนะครับเขียนว่าหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับรุ่นจงเจริญ ด้านหลังครับพี่ๆนะด้านหลังนะครับ กำกับด้วยยันนะครับอิติปิโสนะครับเรือนเตี้ยนะครับนะที่หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังครับใช้นะครับให้พระเจ้าอยู่หัวร5ของเรานะครับกำลาบม้าพยศนะครับนะ นาอิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิมินาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิครับนะครอบจักรวาลนะครับ อิติปิโสเรือนเตี้ยนะครับ นะเป็นพิมพ์หนึ่งเนื้อนวะนะครับองค์นี้นะครับ ต่อโค้ดครับพี่ๆรันเลขชัดเจนนะครับ386ครับนะ386ครับวันนี้ราคาพิเศษเลยพี่ วันนี้ผมเปิดราคานะครับนวะเอา 2,000 พี่ๆนะ 2,000 ถ้วน 2,000 ถ้วนครับนะจงเจริญเนื้อนวะหาที่ไหนเนาะ 2,000 ถ้วนนะพี่ๆนะท่านใดสนใจอยากเก็บได้นะครับราคาพิเศษวันนี้เอา 2,000 พอครับ นะ รายการต่อไปครับพี่ๆนะพระเยอะผมเร็วนิดหนึ่งนะครับ รายการต่อไปครับพี่เป็นนี่ครับพระพรหมประสิทธิ์นะครับ รายการที่2ครับนี่นะ ออกนะครับวัดโพสีสะอาดนะครับลงยาขาวนะครับนี่พระพรหมประสิทธิ์นะครับ นี่ครับด้านหลังต่อโค้ดรันเลขครับนี่ครับรวยดวงเศรษฐีนะครับหมุนนะครับ นะต่อโค้ดสอสาราตรงนี้ครับพี่ๆนะเห็นไหมสอสารานะครับไม่ต้องลงกล้องนะพระแท้ดูได้ง่ายนะครับรันเลขนะครับ เลขเดี๋ยวผมต้องลงกล้องให้นะ1045ครับพี่ๆนะ1045ครับพระพรหมประสิทธิ์เนื้อฝาบาทนะครับนะพระพรหมนะครับก็ ขอได้ไหว้รับนะครับการงานการเงินขอได้ทุกอย่างนะครับหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทปลูกเสกครับพี่ๆนะ อ่ะ เอาไป500แล้วกันลงยาครับแบ่งปันเลย500 บาทครับ นะครับรายการต่อไปครับพี่ๆรายการต่อไป อ่ะอันนี้ผมข้ามมาหน่อยนะเป็นครับนี่อ่ะวันนี้ราคาพิเศษเลยพี่นะพระสวยนะเป็นเหรียญรวยล้านล้านอุ้มบาทหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทฟังราคาดีๆนะวันนี้ผมเปิดราคาล้มมวยนะครับ นะครับ เหรียญรวยนะครับล้านล้านนะครับหลวงปู่นั่งอุ้มบาทนะครับมีกินมีใช้ตลอดนะครับด้านหลังเป็นยัน5นะครับต่อโค้ดรันเลข ตอกสอสลาตรงนี้ครับพี่ๆนะ คลิปที่แล้วเปิด 2,500 นะตอก2944ครับเลขเบิ้ลนะครับ วันนี้เอาราคาเดียวครับ 1,900 บาทครับอุ้มบาทรวยล้านล้านนะครับใครได้เหรียญอุ้มบาทไปมีกินมีใช้ตลอดชาติครับพี่ๆนะครับไม่อดไม่อยากไม่ยากไม่จนนะครับตามคำที่หลวงปู่ว่าเลยนะครับนะครับทองแดงผิวลุ้งสวยๆตอกสอสลาตรงนี้เอา 1,900 วันนี้วันเดียวครับใครเร็วใครได้มีเหรียญเดียวครับหมดแล้วหมดเลยครับ นะครับ รายการต่อไปครับนะ อันนี้เป็นนะครับพี่ๆเป็นหลวงปู่ทวดครับ รุ่นแรกนะครับพี่ๆผมบอกเลยออกอันนี้ออกตรงโดยธรรมอุทยานนะ ออกตรงโดยธรรมอุทยานครับพี่ๆผมมีเนื้อฝาบาทอันนี้ไม่ น่าจะไม่หมดนะครับเฟรม นะ นี่ครับผมมีเนื้อฝาบาทมาทั้งหมด5นะครับพี่ๆนะหลวงปู่ทวดหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทรุ่นเหนือดวง นะครับอันนี้ราคาพิเศษเลยนะผมมี ฝาบาทมา5นะครับมีทองแดงมานะครับทองแดงมา2องค์นะครับอันนี้ฝาบาทให้ชมก่อนนะครับนี่ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้นั่งบัวนะครับออกโดยธรรมอุ โทษทีนะครับธรรมอุทยานโดยตรงนะครับพี่ๆนะด้านหลังเขียนว่าเหนือดวงนะครับ แล้วก็มียันนะครับนี่พี่ๆนะครับหลวงปู่ทวดอันนี้ ตอกอันนี้เลข434ครับเลขหามครับ ตอกสอสลาตรงนี้นะ นี่ครับข้างบนนะครับเป็นยันเหนือดวง นะเขียนว่าเหนือดวงนะครับ นี่ครับผมไล่เลขให้เลยนะครับเผื่อพี่ชอบเลขนะองค์นี้434นะครับเนื้อฝาบาทผมมี5องค์นะครับฝาบาทนะ องค์นี้ครับพี่เลข นะพระแท้นะผมประกันให้นะครับ307ครับนี่ นะครับ307จากเสาศาลาตรงนี้นะครับพี่ๆ307นะครับ นะหลวงปู่ทวดนะ หลวงปู่ทวดรุ่นแรกของ ธรรมอุทยานนะครับพระนิรันตรายครับพี่ๆหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับห้อยของเก๊ก็เข้มขลังครับอันนี้ได้หลวงปู่มหาศิลาเมตตาอธิษฐานจิตปลุกเสกด้วยครับพี่ๆนะไม่ต้องห่วงเลยพุทธคุณนะครับ องค์นี้ครับเลข250ครับนะ ฝาบาทนะผมไล่เลขให้พี่ๆชอบเลขไหนก็บอกมาแล้วกันนะครับผมเปิดราคาจองวัดเลยวันนี้ อันนี้เลขนะครับ483ครับพี่ นี่ครับ483นะครับ มีอยู่5องค์นะครับ483นะครับพระนิรันตรายครับพี่ๆเก็บได้ครับนะ ให้เด็กห้อยให้ ไปไหนแคล้วคลาดปลอดภัยครับนะ อันนี้352ครับพี่ๆนะ หลวงปู่ทวดเนื้อดวงนะพี่ดูนะอันนี้เนื้อฝาบาทนะครับผมจะเปิดราคาเดียวกันเลยทั้งฝาบาททั้งทองแดงนะครับใครเร็วใครได้แล้วกันพี่ๆนะผมเปิดราคาพิเศษให้นะครับ นี่นะครับองค์นี้ครับ หลวงปู่ศิลาปลุกเสกเดี่ยวนะครับ ที่ธรรมอุทยานนะครับ423ครับหลวงปู่ปลุกเสกเดี่ยวนะครับย้ำนะครับออกโดยตรงโดยวัดนะครับ ออกตรงโดยวัดนะครับนะออกตรงโดยธรรมอุทยานนะครับไม่ผ่านนะครับ ไม่ผ่านผู้สร้างนะอันนี้หลวงปู่เมตตานะครับนะ ฝาบาทมี6องค์ครับพี่ๆทองแดงครับให้ดูทองแดง ทองแดงเหลือ2ครับนี่ นะ นี่ครับพี่ นี่ครับเนื้อทองแดงนะครับ ฟ้าสวยครับนะ ทองแดงนะครับมี2ครับ นี่ครับเลข598ครับทองแดงนะครับ อีกหนึ่งองค์นะครับพี่ๆ598นะ เนื้อทองแดงนะครับมี2นะฝาบาทมี6นะโทษที นะครับนี่ครับ องค์นี้เลข698ครับพี่ๆนะครับหลวงปู่ทวดนะครับออกธรรมอุทยานนะครับหลวงปู่มหาศิลาเมตตาอธิษฐานจิตปลุกเสกเดี่ยวครับออกโดยตรงโดยวัดนะครับไม่ใช่วัดอื่น นะวันนี้ผมเปิดแบ่งปันเลยพี่ๆนะ ฝาบาทมีอยู่6องค์ นะครับทองแดงมีอยู่2ครับผมเอาปู่ทวดรุ่นเหนือดวงนะครับนะเขียนว่านี่หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทปลุกเสกนะครับณธรรมอุทยานจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับออกโดยตรงนะครับเนื้อฝาบาทกับเนื้อทองแดงนะครับผมเอาราคาเดียวพี่ราคาเดียวใครเดียวใครได้แล้วกันนะแบ่งปัน FC ฝาบาท350ทองแดง350แล้วกันเอาเท่ากันละราคาจองเลยพี่นะครับราคาจองเลยครับราคาเท่ากัน พี่ๆท่านใดสนใจก็ติดต่อมาแล้วกันนะครับนะมีแค่นี้นะครับพี่ๆรายการต่อไปครับพี่ๆนะ รายการต่อไปครับ เป็นเหรียญครับพี่ๆนะรุ่นนี้รวยหยาดฟ้าครับนะอันนี้ยังไม่ได้แกะซีลนะเดี๋ยวผมจะแกะซีลให้ดูสักองค์หนึ่งเนื้อทองแดงนะเพราะ พี่เขาปิดหลังไมค์ไปหลายองค์กันแล้วนะครับพี่นะเดี๋ยวผมแกะดูนะมันมีผมได้มาอย่างละ3นะ นี่รอยมือรอยเท้ารุ่นแรกออกธรรมอุทยานนะครับนะอันนี้เนื้อทองแดง นะครับ อันนี้ ฝาบาทนะฝาบาทพี่เขาปิดแล้วนะครับปิดไปหมดเลยนะครับฝาบาท นวะครับ นวะนะครับตอนนี้เหลือทองแดงนะครับตอนนี้ผมเหลือแค่นี้นะพี่ๆนะเหลือแค่นี้ผมจะแกะให้ดูตัวอย่างนะครับเดี๋ยวผมจะอินเสิร์ตภาพให้นะครับรุ่นนี้ครับพี่ๆเป็นเหรียญนะครับรุ่นเดียวนะครับกับที่หลวงปู่ประทับลายนิ้วมือปลุกเสก นะครับรวยหยาดฟ้าพยันนะครับพยันนะครับนะรุ่นเดียวปลุกเสกพิธีเดียวกับพยันนะครับแต่อันนี้ปลุกเสกหลายวาระหน่อยนะครับเดี๋ยวผมให้ดู ข้างในนะครับนะทองแดงผมแกะองค์หนึ่งแล้วกันนะครับ นะรวยหยาดฟ้านะครับรอยมือลายเท้าหลวงปู่รุ่นแรกนะครับนะออกที่วัดพระธาตุหมื่นหินนะครับโดยตรงนะครับพี่ๆนะ นี่ครับ นี่ข้างในเป็นอย่างนี้นะอันนี้เนื้อทองแดงนะ อันนี้เนื้อทองแดงนะครับอันนี้นวะผมไม่ได้แกะนะฝาบาทกับนวะผมไม่แกะนะเพราะพี่เขาปิดไปแล้วนะครับ ทองแดงครับนะ รวยหยาดฟ้ารอยมือรอยเท้ารับทรัพย์นะครับหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทอันนี้ผมได้ยอดนะครับ ผมได้ยอดจากผู้สร้างนะผมได้ยอดมานะครับ นี่นะครับนะ นี่ด้านหน้าครับพี่ๆนี่ครับด้านหน้าเป็นรอยมือรอยเท้าหลวงปู่นะครับเมตตาปั๊มนะครับ ปั๊มรอยมือรอยเท้านะครับนี่ครับรุ่นรวยหยาดฟ้านะครับ นะ นี่ครับนี่ ด้านหลังครับพี่ๆด้านหลังนะครับเป็นพระธาตุนะครับพระธาตุหมื่นหินแล้วก็กำกับด้วยอักขระยันต์นะครับ พุทธังครับสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามินะครับไตรสรณคมนะครับนะ นี่ครับมือเท้ารับทรัพย์รุ่นแรกนะครับ ออกนะครับวัดพระธาตุหมื่นหินนะครับพี่ๆองค์นี้เลของค์แกะแล้วเดี๋ยวผมส่องเลขให้ดูแล้วกันส่วนในซีนก็พี่ก็ไปลุ้นกันเอานะครับสำหรับพี่ที่ปิดนะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมดูให้นะครับ นี่ครับนะดูความสวยนะครับ เลขอยู่ตรงนี้นะผมก็เพิ่งแกะนะผมไม่รู้ว่าเลขรันตรงไหนนะ องค์นี้ครับใครชอบองค์นี้ก็เอา นะครับ นี่ครับเลข10950ครับ องค์นี้เนื้อทองแดง10950นะครับนะผมแกะแล้วนะครับ ผมแกะแล้วนะครับองค์นี้นะครับนะ เป็นเหรียญนะครับรอยมือรอยเท้ารับทรัพย์นะครับรุ่นรวยหยาดฟ้าหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทเนื้อทองแดงเอาทองแดงผมเปิดที่500บาทครับพี่ราคาจองเลยนะเอาองค์ที่แกะแล้วก็มีนะครับองค์นี้นะครับ500บาท นะครับนวะ900บาทครับแล้วก็ นะครับ ฝาบาท700นะครับนะแบ่งปันแล้วนะครับราคานี้นะครับ นะนวะ ทองแดง500ฝาบาท700นวะ900ครับพี่ๆราคานี้นะครับหายากครับนะมาแบ่งปัน FC จริงๆรายการสุดท้ายครับพี่ๆนะวันนี้ก็ นะครับนานแล้วนะครับผมลงคลิปมันตัดต่อยากครับพี่ๆนะมันก็ไม่ตัดต่อให้นะครับถ้าคลิปยาวเกินไปครับนะรายการสุดท้ายของวันนี้ครับ ผ้ายันยอดนิยมของหลวงปู่เลยนะครับ ผ้ายันหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับรุ่นนะครับ นี่ครับพี่ๆออกที่สวนส่งครับพี่ๆนะ รวยล้านล้านครับ ผ้ายันรวยล้านล้านหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทผ้ายันผืนใหญ่มากนะครับใหญ่กว่า A4 อีก ต่ออันนี้ปั๊มตาวัดชัดเจนนะครับนี่ตาวัดนะใหญ่มากครับพี่ไปใส่กรอบนะรวยล้านล้านมีเงินมีทองครับนี่นะมียัน นี่ครับ เหนือดวง นี่ครับ นี่พญายุงทองนะครับยันเหนือดวงแล้วก็ยัน พญายุงทองเหนือดวงพญายุงทองนะพี่นะปั๊มตาวัดนะครับประกันแท้ ตลอดชีพนะได้มาผืนเดียวครับพี่ๆผืนใหญ่มากนะครับถ้าพี่ท่านใดอยากดูภาพเต็มก็ทักไลน์มาแล้วกันนะ พยันผมเปิด500ครับพี่ๆนะผมแบ่งปันแล้วนะครับนี่500รวมส่งให้เลยนะครับ500บาทนะครับพยันพี่ๆท่านใดสนใจก็ติดต่อมานะครับ นะครับพี่ๆนะวันนี้ก็ขอบคุณพี่ๆมากๆนะครับกราบขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่ทักมาหลังไมค์ว่าหายไปไหนมาทำไมไม่ลงคลิปอะไรอย่างเงี้ยนะครับพี่ขอบคุณนะครับที่นึกถึงกันตลอดนะครับก็คิดถึง FC ทุกท่านเหมือนกันนะครับนะพอดีภารกิจเยอะจริงๆครับช่วงนี้งานเยอะมากๆครับพี่ๆนะต้องไปนู่นไปนี่หลายอย่างนะครับนะมีเวลาผมก็จะแอบมา หาพระแล้วก็มาแบ่งปันพี่ๆ FC ทุกท่านเช่นเคยครับพี่ๆกราบขอบคุณอีกหนึ่งครั้งครับพี่ๆไว้เจอกันคลิปหน้านะครับพี่ๆท่านใดสนใจ ติดต่อมาตามเบอร์โทรศัพท์ที่ให้ไว้นะครับไม่มีเก็บเงินปลายทางนะครับช่องผมยังไม่ทำเก็บเงินปลายทางพี่สบายใจนะครับโอนพี่ได้ของแน่นอนขอให้พี่โอนถูกบัญชีแค่นั้นเองนะครับส่งของตรงถึงบ้านนะครับไปรษณีย์ไทย ประกัน พัสดุสูญหายนะครับทุกกรณีครับไม่ต้องห่วงขอแค่พี่โอนเงินตรงตามบัญชีที่ให้ไว้แล้วกันนะครับพี่ๆนะสุดท้ายนี้ครับนะช่องทางการติดต่อครับนี่ครับเหมือนเดิม 0871361722 แล้วก็แอดไลน์มานะครับ วันนี้ครับพี่ก็ขอบคุณอีกหนึ่งครั้งครับนะไว้เจอกันคลิปหน้าครับพี่ยุทธบารมีพระเครื่อง168จะนำพระดีๆมาแบ่งปันพี่ๆอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ต้องกราบสวัสดีนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ